ขอแสดงความยินดีการจัดส่งไอเทมเรียบร้อยแล้วนะครับ
Mumgame-Shop บริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ไอ ดี เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกมต้อง Mumgame-Shop
เอาละครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแจกโค้ดแล้วก็จะมาเอ่อ อัปเดตเนาะเกี่ยวกับปืนนะครับที่จะมีการ drop ความสามารถแล้วก็อัปเกรดความสามารถขึ้นนะครับ ซึ่งปืนนะครับที่จะ อัปเกรดความสามารถเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะมีปืน เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะครับหรือว่าลูกซองยาวนะครับผมหรือลูกซองเก่านะที่เขาเรียกกันเนาะนะครับแล้วก็นะครับจะมีกอซ่านะครับผมอ่าแล้วก็จะมี เอ็ม สองสี่เก้า ซึ่ง เอ็ม สองสี่เก้า นี่ปกติคนก็ไม่ค่อยเล่นกันอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าใครได้ลองจับดูแล้วจะรู้ว่ามันโหดจริงนะครับถ้าอยู่เออถ้าเจาะ ice wall เนี่ยมันเจาะไวมากนะครับปืนนี้นะถ้ามันอัปเกรดขึ้นมันก็น่าจะดีแต่ก็ไม่ค่อยมีความนิยมนะครับส่วนมากเขาจะเล่นปืนที่มีความคล่องแคล่วมากกว่าเนาะนะครับแล้วก็จะมี ยู เอ็ม พี นะครับที่อัปเกรดขึ้นนะครับอ่าที่ผมเห็นปืนที่อัปเกรดขึ้นเนี่ยแทบจะเป็นปืนที่คนไม่ค่อยเล่นกันเลยนะครับจะมีอยู่ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ เนี่ยนะครับที่เขานิยมเล่นกันอยู่นะครับผมอ่าแต่นอกนั้นรู้สึกคนจะไม่ค่อยเล่นกันเลยนะครับผมที่อัปเกรดขึ้นนะครับส่วนปืนที่คนเล่นกันนิยมกันมากๆเลยในตอนนี้นะครับจะมีการ drop ความสามารถลงนะครับผมก็คือปืนเวกเตอร์นะครับผมอ่าปืนนี้ก็เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือปืนคิดใช่ไหมที่มันอยู่ใน พี บี นะครับก็เป็นปืนที่หลายคนเนี่ยนิยมใช้มากเลยนะครับใน patch นี้นะครับเพราะว่ามันเป็นปืนที่โกงเวลาอ่าใช้คู่กันสองกระบอกนะครับจะเป็นปืนที่โกงมากๆเป็นปืนชาร์จที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับในตอนนี้นะเพราะว่ามันยิงแป๊บเดียวตายนะครับผมถ้าเข้าหัวนี่โอ้โหแป๊บเดียวตายแน่นอนแล้วก็ถ้าเข้าตัวยังไงก็ตายไวครับผมเพราะว่ามันมีความรัวที่แบบสุดยอดจริงๆนะครับผมอ่ารัวเร็วมากนะครับผมอ่ะแล้วก็มาต่อด้วยนะครับลูกซองควงนี่ก็เป็นปืนที่นิยมกันมากๆเลยนิยมกันที่สุดเลยก็ว่าได้ตอนนี้นะครับผมแต่ว่านิยมพอๆกันกับปืนเวกเตอร์เลยนะครับปืน เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับหรือลูกซองควงนั่นเองนะครับผมส่วนมากเขาจะไว้เล่นกันยิงไฮไลท์นะครับเป็นอ่าหนึ่งหนึ่งอะไรอย่างงี้กันมากกว่าเนาะนะครับผมแต่ใน rank เนี่ยคนก็นิยมนำมาใช้เพราะว่ามันเป็นปืนที่ยิงตายเร็วนะครับยิงตายง่ายนะครับผมอ่าสำหรับอ่าที่เขาเล่นกันตอนนี้เนาะนะครับผมเป็นปืนที่ดีเลยแหละนะครับผมอ่ะแล้วก็จะมีปืน เอส วี ดี นะครับที่ drop ความสามารถลงนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ได้รับความนิยมจากสายไฮไลท์เป็นอย่างมากนะครับสำหรับปืน เอส วี ดี ถึงไม่ไฮไลท์ก็มีความนิยมมากๆเพราะว่ามันเจาะเกราะนะครับซึ่งเวลาเรายิงไปนะครับผมบางทีเนี่ยนัดนึงอ่ะนัดละร้อยนะครับ damage นะครับคิดดูเลือดมีสองร้อยยิงนัดเดียวนัดละร้อยแล้วโอ้โหอย่างกับ sniper แล้วมันล็อกเป้าด้วยนะครับผมถ้าโดนหัวนี่คือนัดเดียวยังไงก็ตายนะครับผมคือเป็นปืนที่ ผมบอกเลยผมเจอผมเลิกเล่นผมเลือกเล่นนะครับไม่ใช่เลิกเล่น <laughs> เลือกเล่นเลยนะครับปืนนี้นะครับผมเพราะว่าเป็นปืนที่โกงพอสมควรนะผมอัดตัวก็ได้นะยิงหัวก็ดีนะครับปืนนี้นะครับผมอ่ะแล้วก็อีกปืนนึงเนี่ยรู้สึกว่าจะชื่อว่าปืนอะไรนะ Woodpecker เหรอ Woodpecker นะครับผมปืนนี้นะก็เอ่อส่วนมากสายไฮไลท์ก็จะเล่นกันเหมือนกันใช่ไหมปืนนี้ก็จะ drop ความสามารถลงนะครับผมก็คือ สายไฮไลท์นี่ก็คือเอาไปยิงหัวใช่ไหมทีละนัดปึ้งอ่าหัวนัดเดียวนัดเดียวหรือหนึ่งหนึ่งก็นิยมนำมาใช้เหมือนกันนะในปืนนี้นะครับผมก็เป็นปืนที่ดีเลยแหละที่มันเข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับผมต่อไปก็คือพาราเฟลนะพาราเฟลนี่ก็นิยมใช้จากสายไฮไลท์เหมือนกันนะครับผมอ่าพาราเฟลก็จะ drop ความสามารถลงเหมือนกันนะครับแต่ถ้าถามว่าแต่ละปืนเนี่ยมัน drop อะไรลงโอ้โหคือผมไม่อยากจะบอกเลยนะครับผมเพราะว่าอันนี้มันเป็นข้อมูลจากเซิร์ฟนอกหรืออ่าการอัปเดตล่วงหน้านั่นเองครับผมนะแล้วมันเป็นภาษาอังกฤษง่ายนะครับโดยที่ผมแปลออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวมันต้องมีเป็นของไทยอยู่แล้วนะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกรอบนึงแต่ว่าคืออันเนี้ยบอกเลยว่ามันเป็นของภาษาอังกฤษแล้วมันแปลออกมาเนี่ยคือเอาเอาคร่าวๆแล้วกันอ่ะอ่านี่ปืนอะไรปืนเวกเตอร์อ่าเวกเตอร์เนี่ยก็คือจะลบความเสียหายหนึ่งนะครับผมอ่าลบความเสียหายหนึ่งนะครับเมื่อยิงสองมือนะครับผมน่าจะใช่นะยิงสองสองมือก็คือยิงสองกระบอกเนี่ยน่าจะใช่นะก็จะลบความเสียหายลงนะครับแล้วก็ลบระยะใช่ไหมระยะลดลงนะครับเมื่อสองมืออ๋อคือลบความเสียหายนะครับผมลบความเสียหายแล้วถ้าเกิดว่ายิงสองมือจะลดระยะลงนะครับผมก็คือการถือสองกระบอกจะลดระยะลงนั่นเองครับผมนะอ่าลดระยะลงนะครับโอเคครับแล้วก็มาต่อกันด้วย เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ เขาบอกว่าจะมีเอฟเฟกต์เสียงใหม่นะครับแล้วก็ลบความเสียหายขั้นต่ำนะครับความเสียหายขั้นต่ำมันเป็นยังไงวะความเสียหายขั้นต่ำงงเหมือนกันอ่าแล้วก็ลบอัตราในการยิงขั้นต่ำลงนะครับผมอ่าแล้วก็ไอมันไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็คือลดอัตราการยิงเนาะนะครับผมอ่ะลดอัตราการยิงลงนั่นแหละนะครับผมโอเคแล้วก็นะครับ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะความเสียหายขั้นต่ำนะครับก็คือลบหนึ่งเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เอ่อปืนพาราเฟลนะครับปืนพาราเฟลเนี่ยก็จะลดอะไรวะ <laughs> ลดลดอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเราแปลเราคิดก่อนว่ามันคืออะไรนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเหมือนจะลดระยะนะครับผมเหมือนจะลดระยะลงนะครับผมสำหรับปืนนี้นะ <laughs> โอเคแล้วก็ เอส วี ดี อ่ะไปที่ เอส วี ดี อันนี้เราคร่าวๆก่อนนะขอคร่าวๆก่อนเพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษเราไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมก็จะอัปเดตคร่าวๆไปก่อนนะอ่าแต่เราจะรู้แล้วว่ามันอ่าลดอะไรลงเนาะ เอส วี ดี นะครับก็คือลบความเสียหายและก็ระยะลงนะครับผมแล้วก็ลบความเร็วกระสุนนะครับเออความเร็วกระสุนเพิ่มขึ้นเออความเร็วกระสุนเพิ่มขึ้นนะครับผมจาก สี่สิบแปด เป็น ห้าสิบสาม นะครับผมก็คือเหมือนว่าเพิ่มแบบให้กระสุนมันยิงไปเร็วขึ้นหรือเปล่าหรืออัตราในการยิงนั่นแหละนะครับผมก็คือมันเร็วขึ้นนะครับผมอ่าแต่ว่ามันลบระยะลงนะครับผมกับความเสียหายลงนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็ โจมตีความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของปืน เอส วี ดี เนาะก็คือลบลงนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนกอซ่าเนี่ยผมไม่ไม่มั่นใจนะครับผมก็ขอเว้นไว้ก่อนละกันผมว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับผมอ่างงงๆอยู่เนาะนะครับผมแล้วก็ เอ่อมีปืนอะไรอีกไหมเนี่ยก็ขอคร่าวๆแค่นี้ก่อนละกันนอกนั้นก็ยังข้อมูลยังไม่ชัดเจนนะครับผมเราก็มาอัปเดตคร่าวๆแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมหากผิดพลาดเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูโค้ดยกเซิร์ฟกันดีกว่านะครับผมอ่ะแต่ว่าการอัปเดตในวันนี้ผมบอกไว้ก่อนว่าเดี๋ยวเพิ่งเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับให้เชื่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ก่อนก็ดีเหมือนกันเพราะว่าบางทีอาจมีการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งแต่ว่าอันนี้ก็เป็นการอัปเดตก่อนล่วงหน้านั่นเองครับผมเดี๋ยวเรามาเติมโค้ดกันนะครับไปที่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ประกาศนะครับแล้วก็และ item code นะครับกดเข้าไปเลยนะครับผม โอเคแล้วก็เช็ค ยู ไอ ดี ของเราให้ดีนะครับแล้วก็วางโค้ดไปเลยนะครับผม ตามนี้นะครับโค้ดก็คือ วี สี่ หก สาม จี สี่ เจ็ด สอง เอช พี ดี ดับเบิลยู ที แปด เค ห้า นะครับก็ต้องใส่เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่เท่านั้นต้องใส่ภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับมันจะบอก item code ผิดพลาดนะครับ โอเคนี่นะครับเรียบร้อยนะครับเราก็ได้มาแล้วนะเป็นกล่องกันบล็อกนะครับเป็นกล่อง skin ปืนนะครับไม่เข้าใจว่า จี เอ็ม ทำไมไม่เปลี่ยนสักทีนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็นี่นะครับตามนี้เลย skin ปืนก็มีพวกซองควงพวกอะไรเอ้ยไม่ใช่ดิซองไฟอะไรอย่างเงี้ยเนาะตามนี้นะครับ A คง เอ เค เนาะรายวันนะครับใครบอกว่าไม่ดีไม่ต้องมาเอานะครับที่หลังนะครับผมก็คือเราแจกให้กับคนที่เป็นสายฟรีหรือคนที่ไม่มีใช้นะครับมันก็ดีสำหรับคนที่ไม่มีจริงๆนะครับเพราะว่ามันก็ได้ใช้เช่าแต่มีให้ทุกสัปดาห์เนี่ยมันก็เหมือน เออมันก็ไม่ตะมันก็เช่าไปโดยที่ไม่เสียตังค์แต่มันก็ได้เล่นทุกสัปดาห์แม้ก็มีมาให้ทุกสัปดาห์เนาะโค้ดสำหรับช่องผมนะครับผมเออมีให้ใหม่ทุกสัปดาห์นะครับผมก็มีให้เรื่อยๆนะครับผมเออไม่ถาวรแต่มีให้ใหม่เรื่อยๆมันก็ดีไหม <laughs> โอเคเนาะก็ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย